เอาล่ะทุกคน เมื่อกี้มันบอกว่าดิโก้อะไรสักอย่างนี่แหละ วันนี้เรากลับมากับปลูกสวน หึ ฟ้าผ่ามาเองหรือว่าเสกให้ อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันก็เคยเสกเลย อันนี้เหลืออีกแปดชั่วโมงกว่าจะอัปเดตนะเนี่ย ผมงงอยู่เนี่ย แอดมินโอ้ แอดมินเข้ามาเซิร์ฟนี้เหรอ หรือว่าเกิดอะไรขึ้น คุณแอดมินอย่ามาเซิร์ฟนี้เลย เอาล่ะ สงสัย ดูบิทไม่มีคนคุยด้วยเลยคุยกับพวกเรา รีสต็อก ไม่มีบีสต็อกขายเลยอ่ะ อ๋อ What? มันติดมูลลิสด้วยนี่ โอเค อีก อีกสาม สงสัยต้องหามูลลิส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  อืม อันนี้มันติดฟ้าผ่า เอาล่ะ นอกจากนี้ก็จะรอมูลลิส อืมเอาล่ะทุกคนตอนนี้ฟ้าฝนหายแล้ว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เก็บสิ ฮะทำไมเราเดินผ่านได้ อันนี้อันเดียวที่เราเดินผ่านได้ไข่มิสเตอร์เข้า อืมแหลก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  เตรียมตัวไว้เต็มที่ อืม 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 โอ้ไม่นะต้นมะพร้าวมันปี บัตรดิส อือหือมาเป็นขโยงเลย มี candy blossom ไปตรงนู้นไปตรงนู้นอือ เย้ ไปขายกัน โอ้ เฉียดแมน เจ็ดล้าน อ๋อก็บ่อยๆด้วย